สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอิงเช่นเคยนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะ วันนี้นะคะอิงจะมาสาธิตเมนูคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะ วันนี้มาแบบแพ็คคู่เลยนะคะ เมื่อมีเมนูคอหมูย่างนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่ว ส่วนที่หนึ่งนะคะ สันคอหมู น้ำมันหอย ซอสปรุงรส น้ำผึ้ง และพริกไทยขาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมส่วนที่สองกันค่ะ สำหรับส่วนผสมส่วนที่สองนะคะ เป็นส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนะคะ มีน้ำมะขามเปียก น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ พริกป่น ข้าวคั่ว หอมแดงซอย และต้นหอมซอยค่ะ ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะของการทำเมนูคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักหมูกันก่อนนะคะ ค่ะอันดับแรกนะคะ เดี๋ยวจะใส่เป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ สุดท้ายนะคะ พริกไทยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหมักให้ทั่วนะคะ อ๋อ เดี๋ยว ที่สำคัญนะคะ เราจะต้องหาส้อมนะคะ มาจิ้มเนื้อหมูสักนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่าน้ำซอสของเราเนี่ยจะได้เข้าไปในตัวของเนื้อหมูนะคะ จะทำให้มันมีรสชาติมากยิ่งขึ้นเราก็จะคลุกเคล้าให้มันทั่วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวอิงจะนำหมูไปหมักนะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอหมูนำไปหมักนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ ใส่ลงไปเลย น้ำปลาค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ เดี๋ยวเราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะ จะคนให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน สำหรับรสชาตินะคะ คุณผู้ชมก็สามารถปรับรสตามใจชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะคนให้น้ำตาลละลายนะคะ พอน้ำตาลเริ่มละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวอิงจะใส่เป็นพริกป่นค่ะ ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วถ้าสมมติคุณผู้ชมไม่ไปซื้อเราก็สามารถคั่วเองได้นะคะ เพราะการที่เราคั่วข้าวคั่วเองเนี่ยมันจะทำให้ มันมีกลิ่นหอมมากกว่าตามที่เราไปซื้อตามท้องตลาดนะคะ โอเค หลังจากนั้นก็จะใส่ต้นหอมซอยค่ะ ใส่เล็กน้อยพอ หอมแดงซอยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำจิ้มแจ่วของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะนำหมูไปย่างกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้อิงหมักหมูได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาย่างกันค่ะ ตอนนี้อิงวอร์มเตาไว้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำหมูที่เราหมักเนี่ย ย่างลงไปเลย ค่ะ สำหรับไฟที่เราใช้ในการย่างนะคะ เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงเพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยมันจะทำให้ตัวรอบๆนอกของหมูเนี่ยสุก แต่ว่าข้างในเนี่ยจะไม่สุกนะคะ ทำให้ข้างนอกเนี่ยไหม้ ค่ะ เดี๋ยวอิงจะขอตัวไปย่างหมูแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกทีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวอิงจะหั่นหมูนะคะ แล้วก็จะนำไปจัดลงใส่จานเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นด้านที่บางก่อนดีกว่า สำหรับตัวคอหมูนะคะ เวลาเรานำมาย่างเนี่ยมันจะทำให้เนื้อมีความฉ่ำมากเลย เพราะว่า ในส่วนของตัวเนื้อเนี่ยมันจะมีพวกมันแทรกด้วยนะคะ เวลาทานมันก็จะรู้สึกแบบกลมกล่อมมีทั้งเนื้อมีทั้งมันอยู่ด้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะนำลงในจานเสิร์ฟกันนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวอิงจะตักน้ำจิ้มนะคะ ใส่ลงไปในถ้วย ก็จัดวางให้สวยงามนะคะ เองก็จะตกแต่งด้วยใบผักชีเล็กน้อยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูคอหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วของเรานะคะ ก็เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมก็สามารถนำกลับไปทำทานที่บ้านได้นะคะ หากท่านผู้ชมท่านใดที่อยากทราบสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียด สามารถเข้าไปชมได้ที่เว็บไซต์ food travel dot ที วี ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ